สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของเราทุกคนนะครับ นั่นก็คือเรื่องมะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งมะเร็งชนิดนี้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยด้วยนะครับ แต่ทุกท่านทราบไหมครับว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่นี้สามารถป้องกันได้ถ้าเรารู้เท่าทัน และความรู้นี้สามารถที่จะช่วยชีวิตเราและคนที่รักได้อีกด้วยครับ สำหรับมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ ก็คือการเติบโตของเยื่อบุผิวของลำไส้ใหญ่อย่างผิดปกติ เกิดเป็นติ่งเนื้อขนาดเล็กหรือที่เราเรียกว่าโพลิปนะครับ ซึ่งถ้าเราทิ้งไว้นานโพลิปนี้ก็จะโตกลายเป็นก้อน แล้วก็พัฒนาไปเป็นมะเร็งลำไส้ได้ในที่สุดครับ ซึ่งปัจจัยเสี่ยงสำคัญของมะเร็งลำไส้ใหญ่หลักๆแล้วคือเรื่องของอายุและพันธุกรรมครับ ยิ่งอายุมากขึ้นโดยเฉพาะอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไป ก็เริ่มมีความเสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้ใหญ่มากขึ้น ส่วนเรื่องพันธุกรรมนะครับ ในถ้ามีคนในครอบครัวมีประวัติโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นตอนอายุน้อยๆนะครับ ก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยง แต่จุดสำคัญนะครับ ท่านรู้หรือไม่ว่าคนไข้มะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนใหญ่ไม่มีประวัติพันธุกรรมนะครับ ดังนั้นไม่ใช่ว่าไม่มีประวัติเท่ากับไม่เสี่ยง ถ้าท่านมีอายุเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไป ก็ควรที่จะมารับการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ ส่วนปัจจัยอื่นๆที่เป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับ ก็เป็นปัจจัยทางด้านสุขภาพ เช่น การทานอาหารนะครับอาหารมีส่วนสำคัญมากเลยนะครับ อาหารในกลุ่มที่เป็นการทานเนื้อแดงปริมาณมาก การทานอาหารที่ปิ้งย่างไม่เกรียม อาหารหมักดอง รวมถึงอาหารแปรรูปหรือ processed food ต่างๆ มีส่วนในการเพิ่มการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ ส่วนอาหารที่ช่วยป้องกันก็จะเป็นพวกการทานไฟเบอร์ ผักผลไม้ ให้มากก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้ครับ รวมถึงในคนที่มีรูปร่างอ้วนจะเพิ่มความเสี่ยง การที่เราออกกำลังกายและรักษารูปร่างน้ำหนักของเราให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ตรงนี้จะช่วยส่งเสริมสุขภาพและลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ครับ หลายๆท่านคงจะสงสัยแล้วนะครับว่าอาการอะไรบ้างที่เราจะต้องสังเกตตัวเองว่าเรามีอาการของมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือเปล่านะครับ ลำไส้ใหญ่เป็นส่วนหนึ่งของระบบทางเดินอาหาร แล้วก็เกี่ยวข้องกับการขับถ่ายนะครับ ดังนั้นถ้ามีอาการผิดปกติเกี่ยวกับการขับถ่ายเช่นมีลักษณะอุจจาระที่เล็กลงหรือลีบบางลงอย่างผิดปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าอาจจะต้องมาเข้ารับการตรวจนะครับ หรือว่าการขับถ่ายที่เดิมถ่ายปกติต่อมามีปัญหาเรื่องท้องผูก เรื่องท้องเสีย หรือมีท้องผูกสลับท้องเสีย เรียกว่ามีการขับถ่ายเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็เป็นอีกอาการหนึ่งที่ต้องสังเกตนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้นะครับ ทุกครั้งที่เราขับถ่ายอุจจาระนะครับ อยากให้เราลองสังเกตลักษณะสีรูปร่างอุจจาระเราด้วย รวมถึงสังเกตว่ามีเลือดปนออกมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งหลายๆท่านพอมีเลือดสดปนมากับอุจจาระเนี่ยมักจะไปโทษเรื่องของริดสีดวงทวารนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าท่านอยู่ในกลุ่มอายุนะครับที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ห้าถึงห้าสิบ ปีขึ้นไป ก็น่าจะต้องมารับการตรวจจะปลอดภัยกว่าครับ สำหรับอาการอื่นๆนะครับ เช่นอาการอ่อนเพลีย โลหิตจาง น้ำหนักลดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจลด อาการเบื่ออาหาร อาการปวดท้อง แน่นท้องเรื้อรัง หรือคลำก้อนได้ที่ท้อง อาการเหล่านี้นะครับ ก็จะต้องมาพบแพทย์จะปลอดภัยกว่า แม้ว่าอาการเหล่านี้นะครับ จะไม่ได้เท่ากับอาการของโรคมะเร็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามการมาปรึกษาแพทย์และได้รับการตรวจที่เหมาะสม จะทำให้เราได้รับความปลอดภัยมากขึ้นครับ สำหรับการตรวจเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ เรามีวิธีการตรวจหลายวิธีนะครับ ซึ่งวิธีที่ง่ายๆ เช่นการตรวจอุจจาระนะครับ โดยที่เราจะนำอุจจาระไปตรวจหาเลือดที่แฝงมากับอุจจาระ หมายถึงเป็นเลือดที่ตาเรามองไม่เห็นนะครับ แต่ปนแทรกมาในเนื้ออุจจาระ ซึ่งถ้าเราตรวจแล้วปกติดีไม่พบเลือดแฝงปนมานะครับ ก็แนะนำให้ตรวจทุกๆหนึ่งปี แต่ถ้ามีเลือดแฝงปนมานะครับ แนะนำให้ทำการตรวจละเอียดต่อไป นั่นก็คือการส่องกล้องทางเดินอาหาร การส่องกล้องทางเดินอาหารก็คือการที่เราใส่กล้องเข้าไปเพื่อตรวจหาติ่งเนื้อหรือโพลิปนะครับ ที่เป็นสารตั้งต้นตัวตั้งต้นของมะเร็งลำไส้ใหญ่ และการที่เราตัดนะครับ หรือนำโพลิปออกจากลำไส้ใหญ่ ก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ในอนาคตครับ ซึ่งการตรวจด้วยการส่องกล้องนี้นะครับ จะมีความละเอียดในการตรวจที่มากกว่าการตรวจอุจจาระครับ แต่ก็จะต้องมีการเตรียมตัวก่อนตรวจพอสมควร เช่นการเตรียมอาหารหรือการทานยาสำหรับล้างลำไส้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าการส่องกล้องซึ่งเป็นการตรวจละเอียดนั้นนะครับ ผลปกติดี เราก็แนะนำให้ส่องกล้องนะครับ ทุกๆ ห้าถึงสิบ ปีครับ สำหรับอายุนะครับที่แนะนำให้เริ่มตรวจมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ โดยทั่วไปก็แนะนำให้เริ่มที่ตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ แม้ว่าท่านจะไม่มีประวัติพันธุกรรมในครอบครัวใดๆก็ตาม และแม้ว่าท่านจะไม่มีอาการใดๆก็ตาม เมื่อถึงเกณฑ์อายุนะครับ แนะนำให้ท่านมาตรวจ แต่หากท่านมีคนในครอบครัวมีประวัติเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ ให้ลองเอาอายุที่คนในครอบครัวเริ่มเป็นนะครับ ลบด้วย สิบ ปี เช่น ถ้าคนในครอบครัวเริ่มเป็นที่อายุ ห้าสิบสาม ปี ท่านควรเริ่มตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่ ห้าสิบสาม ลบ สิบ ปี คือเริ่มที่ สี่สิบสาม ปีครับ แต่ถ้าคนในครอบครัวของท่านเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่อายุมากแล้ว เมื่อลบ สิบ ปีมาเนี่ย มันอยู่หลัง สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี ท่านก็ควรเริ่มที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี เหมือนกับประชากรทั่วไปที่ไม่มีประวัติครอบครัวครับ และอีกสาเหตุหนึ่งที่ควรจะมาตรวจนะครับ นอกจากอายุแล้วก็คืออาการครับ ถ้าท่านมีความผิดปกติทางอาการที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็ไม่ควรนิ่งนอนใจนะครับ ควรจะมารับการตรวจดีกว่าครับ สำหรับคำแนะนำทั่วไปนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ ผมขอแบ่งตามกลุ่มอายุนะครับ คือกลุ่มอายุก่อน สี่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี ซึ่งเป็นวัยก่อนการคัดกรอง ก็แนะนำให้ท่านส่งเสริมสุขภาพดูแลสุขภาพตามหลักปกตินะครับ ออกกำลังกาย เลือกทานอาหารที่ดี หลีกเลี่ยงอาหารที่เสี่ยงนะครับ เช่นหลีกเลี่ยงสุรา บุหรี่ อาหารหมักดอง การทานเนื้อแดงปริมาณมาก อาหารปิ้งย่าง อาหารแปรรูปนะครับ แล้วก็รับประทานผักผลไม้ให้มากและเพียงพอ ออกกำลังกาย รักษาน้ำหนักและรูปร่างให้ดีอยู่เสมอครับ แล้วก็รับการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นประจำ และในกลุ่มที่สอง คือกลุ่มที่อยู่ในช่วงที่ควรมารับการคัดกรอง คืออายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีเป็นต้นไป ก็แนะนำให้มาเข้ารับการตรวจคัดกรอง แม้ว่าท่านจะไม่มีประวัติครอบครัวและไม่มีอาการใดๆครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากฝากไว้ว่าแม้ว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่จะเป็นโรคร้ายแรง แต่ก็เป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ หากท่านนำความรู้ที่ได้รับวันนี้ไปปฏิบัติ แล้วก็ปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม เราก็จะสามารถหลีกเลี่ยงหรือป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้นะครับ ท้ายนี้ผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสนใจและรับฟังความรู้สุขภาพเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้ใหญ่ หากท่านมีข้อสงสัยมีคำถามหรือมีอาการผิดปกติ อย่าลังเลที่จะปรึกษาแพทย์นะครับ ขอบคุณครับ